อันนี้นำตัวหน่อยชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องมินค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ น้องบอลค่ะ
น้องบอลอ่า
สวัสดีค่ะแมนนี่ค่ะ หรือเรียกง่ายๆก็น้องต้าค่ะ
น้องตาเนาะ
สวัสดีค่ะ น้องลอล่าค่ะ หรือเรียกง่ายๆ น้องแฟมค่ะ
น้องแฟมครับ
สวัสดีค่ะผู้กับ
พบกับยัง
น้องอะไรน้องอะไรน้องอะไร
สวัสดีค่ะ หนูชื่อโตโน่ค่ะ
โตโน่
โตโน่เนาะ
ชายาชายา
ฉายาชื่อว่ามันยาจัง
โอเค วันนี้พี่จะมาถาม Q&A ถามตอบวันนี้แฟนๆคลับเขาถามมานะครับ
ค่ะ
ข้อแรก น้องชอบเป็นกระเทยเปล่าคะเรา
ชอบค่ะ
ชอบเหมือนกันค่ะ
เอาไม้ให้บอลหน่อยเออ
อ่า มีความสุขที่ได้เป็นอยู่กับมันค่ะ
ได้เออมีความสุขเหมือนแบบมีกำลังใจพุ่งค่ะ เหมือนชอบชอบดูหมอลำดูตลกค่ะ ก็เลยเป็นกะเทย
อ๋อ อ๋อ
เออหนูชอบที่ว่าอยู่กับเพื่อนค่ะ แล้วมันสนุกค่ะ แล้วก็ได้ไป อ่า ไปนู่นไปนี่ค่ะ
ไปนั่นไปนี่เออ
ค่ะ
หนูติดเชื้อมาจากลุงเจินค่ะ ก็เลยเป็นกระเทยค่ะ
<laughs> ลุงเจินลุงเจินนี่ใครอะยังไม่ใกล้
ลุงหนูค่ะ
ลุงลุงหนูค่ะ
ลุงลุงจริงๆเรามีเขาเป็นไอดอลเหรอครับหรือว่าไง
ลุงจริงๆค่ะ ค่ะ
ใช่
บาท
แต่ตอนน้อยๆเขาลำ
น้อยน้อย
เขาลำให้ดู
เล็กเล็ก
อ๋อลำอ่ะต่อไปนะครับคำถามต่อไปอายุกี่ปีกันแล้วฮะ
มิน
อายุสิบปีค่ะ
น้องบอลล่ะฮะ
อายุ สิบสอง ปีค่ะ
สิบสองปี
สิบเอ็ดปีค่ะ
สิบเอ็ดปีค่ะ
แปดปีจะเก้าปีแล้วค่ะ
แปดปีจะเก้าปีตกลงแปดหรือเก้าปีคะ
ไม่ไกลเกินไม่รู้
แปดจะเก้าแล้วค่ะ
<laughs> โอเคครับ
แปดจะไม่ไกลเกิน
อ่าทีนี้ แต่ละคนเนี่ยเขาอยากรู้ว่า
มีแฟนยัง
ใน ชื่อชื่อชื่อเราอะชื่อที่ไม่ใช่ในวงการในหนังอะชื่อเล่นเราชื่อว่าอะไรฮะชื่อเล่นเราอะ
ชื่อเล่นชื่อน้องมินค่ะ
ชื่อน้องบอลค่ะ
น้องบอลเนาะ
ชื่อน้องต้าค่ะ
ชื่อน้องแฟมค่ะ
ไม่ไกล
ชื่อน้องโตโน่ค่ะ
เออโตโน่ต่อไปต่อไป
รักเลยค่ะ
นะครับเขาถามว่าเป็นกระเทยจริงหรือไม่เป็นกระเทยอีหลีบอเป็นกระเทยอีหลีบอ
เป็นจริงค่ะ
ตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะ
โตจริงแสบๆนัวๆค่ะ
ตัวจริงเสียงจริงค่ะ แล้วก็ตัวจริงค่ะ
ของจริงเลยค่ะ
หนูจะมาหัวแสบหัวหนวด
อ่ะต่อไปนะ มีแฟนกันหรือยังคะน้องมินมีแฟนหรือยัง
อู้ ยังโสดตัว
มีหรือยังเอาเอาความจริง
เอาเลย เอาความจริงเลย
แต่ตอนนี้ มีก็บอก
มีกระบอกบ่มีกระบอกบอก
บ่มีบ่มีแล้ว เขิน
กำลังแนมอยู่ค่ะ
กำลังเนี่ย
ไม่มีค่ะ แต่กำลังอืมแอบแซบค่ะ
ไม่มีค่ะ แต่กำลังโสดตดโปรดอยู่ค่ะ
โสดโปรดโปรดกำลังจะหาค่ะ
เออ
มองหาที่ไหนไม่เห็นเลยค่ะ
<laughs> ยังโสดอยู่กันทุกคน ต่อไปเคยซื้อเครื่องสำอางกันไหมฮะ
ตอนนี้
ซื้อเอง
ตอนนี้หนู
ไม่เคยค่ะมีแต่คนให้ค่ะ
ไม่เคย เออ
โอ้โหโลกบ้านเลยค่ะเครื่องสำอางเนี่ย
<laughs>
ใช่ค่ะ ซื้อมาจาก Beauty Shop ค่ะ
อืม
ของหนูแบบเต็มบ้านค่ะ
แต่บ้านค่ะมีอันหนึ่งที่เป็นของก๊อฟค่ะ แต่ตอนนี้หนูก็พบมานะคะ
เออเออเดี๋ยวอ้าวแล้วคำถามอีกคำถามหนึงนะครับเขาว่าถามถามเราว่าทำไมถึงอยากเป็นตุ๊ด
เจ
จะ
อยากเป็นกระเทยนั่นแหละทำไมเราถึงอยากเป็นกระเทย
อืม
มีสาเหตุไหม
มีค่ะ
สาเหตุ
ทำไมฮะ
มัน
ดี
อยากเป็นค่ะ เพราะว่ามันสนุกค่ะ
อืม
กับกระเทยรุ่นพี่
มีความสุขค่ะที่แบบได้อยู่กับเพื่อนมีความสุขแบบอ่าได้อยู่กับเพื่อนนานๆอย่างเงี้ยค่ะ
ตื้อตื้อตื้อ ไม่เคยเออห่างกัน
มีความสุขค่ะ บางครั้งก็ไปเออ
ไป
ขโมยมะม่วงเขาเจ้า แล้วก็ปีนต้นไม้แล้วก็ตกลงมาค่ะ ก็มีความสนุกก็หัวเราะกันค่ะ
เหมือนกันค่ะ
หนูน่ะตอนไปเล่นน้ำและโดดจ้ะ
เอ้ยไป
ไอ้คำถามนี้อาจจะน่ารักนิดนึงเขาถาม
มันได้ไหมคะ
ค่ะ
ว่าคิดว่าตัวเองน่ารักไหม
อ๋อ
น่ารักค่ะ
<laughs> น้องบอลคิดว่าเราน่ารักไหม
โอ้ที่หนึ่งเลยค่ะ
นี
อู้
่
ที่ที่หนึ่งเลยหนึ่งหางแถว
<laughs>
เหมือนกัน
ก็คิดเหมือนกันค่ะที่หนึ่งหนึ่งหางแถวค่ะหนึ่งเกือบจะสุดแถวเลยค่ะ
เออน่ารักอยู่เนาะ
ของหนูเหรอ ไม่เลยค่ะ
อ่า
ไม่เหลือแม้แต่ชิ้นซากเลยค่ะ
น่ารักอยู่นะแต่หนูไม่อยากน่ารักมากเกินก็อยากน่ารักอยู่
อ๋อ ก็แปลว่า
<laughs> อะไร
แปลว่าอะไร
โตโน่เป็นคนที่ตอบคำถามงงมาก
ใช่ค่ะ
อ่ะ
น่ารักจะตาย
ใช่ค่ะ
ต่อไปครับเขาถามมาว่า
อย่าไม่ไก่แล้วจังหน่อยเดี๋ยวแหกสอก
อ่า นี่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 เขาถามว่าอยากจะแสดงหนังหรือทำผลงานอะไรเราต่อไหม
อีขวัญ
อยากค่ะ
อีขวัญ
อยากค่ะ แต่กำลังมีผลงานตามมานะคะ ชื่อว่าอ่าเพลง
อืม
กระเทยไวที
กระเทยวัยทีนค่ะ ฝากรับชมรับฟังได้นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวยๆจ้ะพี่น้อง
อยากอยากไหมอยากทำผลงานอะไรต่อไหมสำหรับเราอยากทำอะไร
ก็อยากค่ะ ก็อย่าลืมไปติดตามช่องต๊วดงัด โปรดักชั่น แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อจะไม่พลาดเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ ตอนนี้กำลังกำลังจะแสดงน้องเป็นกะเทยภาคห้า แล้วก็เพลงประกอบน้องเป็นเอ้ยกะเทยวัยทีนค่ะ ประกอบฉากน้องเป็นกะเทยภาคห้านะคะขอบคุณค่ะ
อืม
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
โมนางเอกเอาก็ยังมาตอบอยู่
อ่ะ
เนี่ย
อะไรนะคะ
ได้
เขาถามว่า
งงค่ะ
เอ่ออยากจะทำผลงานอะไรต่อไหม
ไอ้บอล
อยากค่ะ
ที่เราอยากทำ
มองนี่
ถึงจะได้
นี่มันเป็นมันเป็นห้อยมันบอมองนี่แม่นบ่แล้วมันจะมีตัวมันเป็นห้อยตรงนี้
แผ่ไปทั่วโลกค่ะ ได้มีคนดูมากๆค่ะแล้วฝากติดตามช่องต๊วดงัดโปรดักชั่นด้วยนะค
มันก็เป็นตรงนี้
นี่
ะ
เราล่ะ
อย่างสีแดงๆเมื่อกี้
อยากด้วยค่ะเพราะว่าแม่บอกให้แสดงหนัง แสดงหนังแล้วก็ให้เหมือนลาลาค่ะ
ยัง
ลาลา
ลาลา
อ่ะสุดท้ายแล้ว สุดท้ายนะครับก็
หมด
ขอบพระคุณพี่ๆน้องๆเนี่ยสี่ล้านวิวแล้ว
ขอบขอบคุณ
สำหรับหนังเฮา
ขอบคุณค่
ค่ะ
มีความรู้สึกไงบ้าง
ะ
เราหนังเราสี่ล้านวิวแล้ว
อืม
มีความ
ดีใจ
ดีใจ
รู้สึก
มาก
สนุก แล้วก็ดีใจค่ะ
ดีใจที่ได้
อาปสิกับปะเนาะ
อาเบซีกันบลา
เอาซิกับปะเหรอ
อาเบซีกันบลา
น้องบอลเหรอครับ
รู้สึกดีใจค่ะ แบบ
โอ๊ย
ไม่คิดเลยว่าจะมาถึงในวันนี้
โอ้โอ้ย จุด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 นี้
ค่ะ
ค่ะ
ภูมิใจในตัวตัวเองแล้วก็ภูมิใจในตัวเพื่อนๆค่ะ
เป็นอย่าง นี่อย่างค่ะ
อืม
ก็เพื่อนๆก็แสดงเต็มที่แล้วค่ะ ก็อย่าลืมติดตามไปต่างๆ นานาด้วยนะคะ
อ่าน้องนี่สมาชิกใหม่เรา
อ่า
ตกลองเลย
รู้สึก ดีค่ะ แล้วก็ได้แบบถ่ายกับเพื่อน
อ่า
และ
แล้ว
อ่า
อ่ะแค่นี้แหละค่ะ
อ่าน้องโตโน่รู้สึกไงบ้างสี่ล้านวิวแล้วเรา
รู้สึกว่า อยากให้ห้าล้านวิวเต็มๆเลยค่ะ
อืม <laughs>
พบกันใหม่นะคะ
พบกันใหม่นะคะ
แต่
กับ
แต่
น้องเป็นกะเท
น้องเป็นกะเท
กระเทย
ยภาค
ยภาค
ภาค
ห้า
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 ค่ะ บ๊ายบา
แต่แต่
บ๊ายบาย
แต่แต่
ย